เดี๋ยวมันก็ลุกแลน
หอบเลยคน เออมันว่า
ถ่ายรูปพี่เชื่อ เดี๋ยวสิไปดม
มันจะกินโทรศัพท์ เอาหยังมาใส่ไกลๆนี่ มาหัว
ตั้นจุลูเลยเดี๋ยวนี้
มันยืดออกบ่จอ
ฮะ
ฮะ
มันยืดออกบ่
เออก็ยื่นออก
งัวหน่อย งัวหน่อยแต่จันจุลูเลย
งัวจังไหนยอมนอนอยู่แล้วโตมันสิออกมานอนตัว
จะนอนมันก็ยื่น
เออ
ยื่นแต่มันหัวคำเลยเด้มันยื่นเนี่ยมันได้ก็ยื่น
มันก็ยืนอยู่มานอนจะเทียดอกกูมาบอกมันก็ยืนอยู่
มันยื่นตลอดนี่มันนอนลงจังซี่
มันนอนแต่ก็มันเจ็บมันนอนอยู่ตรงหน้าตอนนี้ มันยืนเทียหนึ่งมันยืนแต่นอนลงโบโบมาก
สีคือแม่มันครับ
เออ
สีขาวเลยตอนนี้มันก็เป็นอิหยังใบมันอยู่นำพ่อใหญ่อยู่ตัว ตอนแรกผสมอิหยังหัน
ว่าแล้วเบิ่งงัวงัวงัวสิออกอยู่บ่ออกแม่ยังมือสองมือจังสิออกกันแล้ว
ผสมบามันบ่ บามันบ่ติด ตอนนี้มันก็ งัวเนื้อ
มันเลยเหมือนมาจะเหมือนเป็นไร
มันคือเก่งว่ะ เจเจ มันคือเก่งหน่อยเลย ตัวขาวๆเออ
เป็นขาว ว่าก็ยองยอง ตัวนั้นมันดอกอีฟักถ่วงอีดอกถ่วงฟักถ่วง มันก็หวงสิที่จะลงมาเบิ่ง
เว้ยเจ็บขาให้
มันก็ออกช่วงจักถุ่มว่าเอียนน่ะเนาะ ออกช่วงจักถุ่ม4-5 ทุ่มคือกันบ่นี่
บ่
ดอกยามเด้อคือข่อยได้ลงมาเบิ่งอยู่
หน้ามันบ่คืองัวถือพวกนี้เด้หน้าคืองัวแม่
เออก็ยังว่าคือนัวแม่มันคือผู้สาวนี่
หน้ามันสีเพเวะ
เออ
กูก็ว่ามันบ่มีหำกูแน่เมืองมันบ่มีหำกูว่า
มันก็บ่คือตัวเถิกหนามันบ่คือตัวเถิกเนาะ หากบ่ ว่า
เออเป็นตัวเมีย
ขาตีนยับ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  ก็เป็นตัวเมีย
หมีหมีหมีเห็นหมีแล้ว
เบิ่งเบิ่งปากเบิ่งไปเบิ่งมา
เห็นเป็นหมี <laughs> เสือกดีเลย หมีออก
สลวงสลวง เอาเมียนไปคืนมันได้ทุก
ว้าสับ
มันก็ต้อน้ำก็คือผู้หญิงอยู่เว้ย แล้วบ่คือผู้ชายพวกนี้ ผู้สาวหน่อย
ถ่ายบ่ทัน
แม่เพิ่นก็สิอัน ห่วงลูก มันก็สิลุกไปเรื่อยน่ะ ยังเดี๋ยว <laughs> หนาคือหนูสิ่งนี่ หนาคือหนูสิ่งนี่เดี๋ยวมันก็ลงไปทางพุ่น ลงไปทางพุ่น แข็งนะเว้ย แข็งเหรอ <laughs> ว้า หูตันท้องร่องอยู่ก็มาหนาคืออีนุดแต่บัดนี้ เออ
เอ้าย่างเลย
สิย่างแล้วบัดนี้โอ้มันเก่งเว้ย แต่คนย่างได้สิคือสิดีวะ
กอดมา
ว่ามันย่างได้เลยคือสิสุดยอดเนาะ
โตแห้งย่างเลยบ่ โอ้แข็งแรงเร็วอีหลีเด้แต่ตามหลัก บักจวดยังบ่ปานนี้เด้ แม่นบ่ บักจวดยังนอนเลียเลียนำหามันอีก โอ้ยทีนี้แข็งแรงเร็วอีหลี ย่างมาพี่อย่าไปย่างทางพุ่นอีก
จะหลุดจะขี่เด้
เหยียบขี้เด้อ
เอาเอาเอา เอาเอา
อืม
โอ้เหยียบขี่นอนลงก่อนเอาแห้งไว้